เขาบอกว่าให้ฉันทิ้งสิ่งเก่าๆ ฉันทิ้งสิ่งเก่าๆไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันสร้างตัวฉันขึ้นมา แล้วสิ่งเหล่านี้ก็อยู่กับฉันมานาน ฉันจะทิ้งสิ่งเก่าได้ยังไง ความทรงจำเก่าๆ การที่เขา เคยรักฉัน แล้วเขาไปมีแฟนใหม่แล้ว ฉันทิ้งเขาไม่ได้ ฉันคิดถึงเขา เธอดูสร้อยเส้นนี้สิ เขาให้ฉัน เขาบอกว่าเป็นทองแท้ แต่พอฉันมีปัญหาฉันเอาไปจำนำ เขาบอกว่าเป็นทองปลอม เขาทำให้ฉันน่ะ อยากจะพัฒนาตัวเองให้แบบซื้อทองจริงขึ้นมาได้ เขาดีกับฉันมากเลยนะ ฉันลืมเขาไม่ได้หรอก อะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเก่าๆ หรือว่าสิ่งที่มันฉุดรั้งเราไว้อะ มันก็คือ การที่ ทำให้เราอะจมอยู่กับเรื่องเก่าๆ นั่นหมายความว่าคุณ ถึงไม่ลืมคนเก่าหรือว่าความคิดที่คุณเคย เจอในอดีตสักทีอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณเข้าใจว่า เมื่อไหร่ที่คุณ เลือก ที่จะยืนอยู่ในหนทางของจิตวิญญาณ นั่นหมายความว่าคุณอย่าไปขัดกับจิตวิญญาณเลย คุณจงเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตวิญญาณ คุณจงเป็น พลังงานเดียวกัน นั่นหมายความว่าคุณต้องปล่อยวาง เมื่อไหร่ที่คุณยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆ นั่นหมายความว่า ถ้ามีคนเก่าเข้ามา มีสิ่งเก่าๆเข้ามา แล้วคุณ 50-50 กับมัน ไปกับสิ่งเก่า นั่นหมายความว่า คุณไม่ได้ วางใจ ให้กับจักรวาล ให้เขาได้ทำงาน คุณไม่เล่น 100% ให้กับจักรวาล คุณ 50-50 เมย์ถามหน่อยว่า 50-50 มันจะไปถึงเส้นชัยเร็วหรือเปล่า ดังนั้นเป้าหมายคุณต้องชัด และวางใจ เมื่อคุณทิ้งสิ่งเก่า สิ่งใหม่แบบว่าทุกอย่างใหม่หมดเนี่ย มันจะเข้าหาคุณได้ง่ายมากขึ้น และเมื่อไหร่ที่คุณยังละเมอเพ้อพบเอาเก่าด้วยเอาใหม่ด้วย มันเหมือนกับคุณยักเย่ยักยันเหมือนขับรถ คุณมีเป้าหมายก็คือ100กิโล คุณขับรถไป30กิโล แล้วคุณรู้สึกว่า คิดถึงสิ่งเก่าจังเลย กลับไปอีก ย้อนกลับไปอีก30กิโล แล้วพอสิ่งเก่าไม่ work ขับไปอีก ประมาณ70กิโล ขับย้อนกลับไปอีก30กิโล เหมือนการขับรถกลับไปกลับมาค่ะ ไม่ถึงเป้าหมายสักที ถามตัวเองแบบ 100% จะเอายังไง เอาให้เต็มร้อย และเมเชียให้คุณเปิดรับสิ่งใหม่ นี่คือหนทางที่คุณไม่ขัดต่อจิตวิญญาณของคุณ และถ้าเกิดว่าคุณยังจมอยู่กับสิ่งเก่า จิตวิญญาณของคุณก็จะทำให้คุณได้เจอโจทย์เก่าๆ แผลเก่าๆ ข้อมูลเก่าๆ จนกระทั่งคุณได้เติบโต และกระทั่งคุณผ่านบททดสอบนี้ ก้าวผ่านความรู้สึกนี้ นั่นแหละ คุณจะได้รับสิ่งใหม่ แต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้ว next สิคะ รออะไร โอเคป่ะ แล้วเจอกันค่ะ next door ชอบไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม LADYMAY Divinus นะคะ ครูสอนให้คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งในระดับจิตนะคะ สอนให้คุณมั่งคั่งในทุกๆด้านในเรื่องของ mindset ความคิดในเรื่องการเงินค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ